สวดมนต์ข้ามปีดีกว่าสวดมนต์ปกติยังไง นมัสการนะคะคำถามวันนี้ใกล้ช่วงปีใหม่ค่ะหลวงพี่สวดมนต์ข้ามปีดีกว่าสวดมนต์ปกติยังไงคะ
คือถ้าถามในความรู้สึกอาตมาเนี่ยไม่ได้ต่างกันเลย คือการสวดมนต์มันก็คือการสวดมนต์นะการสวดมนต์มันทำในเวลาไหนก็ได้ทั้งนั้น เราไม่ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าต้องเป็นช่วงเวลาสำคัญเท่านั้นเช่นต้องเป็นเฉพาะปีใหม่ซึ่งมันมันไม่ได้มีธรรมเนียมแบบนี้ในในคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็ไอการสวดมนต์ปีใหม่เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เพิ่งที่เพิ่งเป็นเป็นประเพณีที่เพิ่งประดิษฐ์ขึ้นเมื่อไม่นานนี้เองซึ่งแต่ก่อนนี้ไม่ได้มีลักษณะแบบนี้
งั้นก็ที่เราเข้าใจว่าสวดมนต์ข้ามปีจะได้บุญจะแบบเป็นมงคลเหลือเกินเพราะเราสวดมนต์ข้ามมาอ้าวอย่างนี้เราก็อาจจะเป็นความเข้าใจ ที่ไม่ได้ถูกมาแต่แต่แต่เดิมแต่มันก็เป็นสิ่งที่ดีป่ะคะ
เอ่ออาตมามองว่ามันการสวดมนต์เนี่ยอย่างน้อยมันเป็นกิจกรรมที่ดีกว่ากิจกรรมอื่นๆหลายอย่างนะถ้าเราเทียบเช่นอย่างช่วงเทศกาลสำคัญคนส่วนใหญ่เขาก็จะคิดว่ามันเป็นเรื่องของความสนุกในทางโลกเขาจะเวลาไป กินเหล้าเมายาอะไรกันตามแบบภาษาโดยเฉพาะวัยรุ่นอะไรเงี้ยแต่อาตมามองว่ากิจกรรมสวดมนต์เนี่ยอย่างน้อยมันก็ทำให้คนหันตัวเองกลับมาจากกิจกรรมเหล่านั้นแล้วก็มาทำอะไรที่มันที่มันจะเป็นความเดือดเนื้อร้อนใจให้กับตัวเองน้อยลงอะไรแบบเนี้ย
ช่วงหลังๆที่ผ่านมา เราจะได้ยินว่างั้นเราต้องสวดมนต์ข้ามปีแล้วต้องข้ามแบบสตาร์ทสักห้าทุ่มกว่าๆและให้จบเที่ยงคืนกว่าๆเนี่ยจะเป็นมงคลมากอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือความเข้าใจผิดใช่ไหมคะ
คือ คือคือความเชื่อของคนไทยจะมองจะเข้าใจเรื่องกับการเริ่มต้นที่ดีฤกษ์ยามมงคลเนี่ยสังคมไทยจะเป็นเป็นสังคมที่ติดกับเรื่องพวกนี้มากต้องเป็นฤกษ์เป็นยามที่ดีเหมือนจะขึ้นเริ่มต้นปีใหม่ก็เหมือนกันถ้าได้ก้าวย่างไปสู่ปีใหม่ด้วยการสวดมนต์อย่างเงี้ยก็จะเป็นมงคลกับชีวิตแต่ถามว่าชีวิตจริงๆเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่วันวันเดียวอะแต่ชีวิตของคุณมันจะต้องอยู่ในอีกทั้งปีถ้าคุณทำดีแค่วันเดียววันที่หนึ่งแล้วที่เหลืออีกสามร้อยหกสิบสี่วันคุณไม่ทำความดีเลยเนี่ยชีวิตไม่มีทางเป็นมงคลได้
ค่ะงั้นก็แสดงว่าที่เราบางคนก็ต้องเถียงกันว่าอาจจะสตาร์ทห้าทุ่มหรือสวดเย็นแล้วก็ เข้านอนปกติงั้นก็ไม่ต่าง ควรจะทำทุกวันด้วยซ้ำ
ควรควรจะแบ่งเวลาทุกวันอย่างสมัยก่อนเนี่ยคนโบราณเนี่ยก่อนนอนเขาจะสวดมนต์นะอย่างพี่อาตมาเนี่ยเกิดทันอย่างโยมปู่โยมย่าเนี่ยท่านจะสวดแล้วสวดสั้นๆไม่ได้สวดเยอะแผ่เมตตาอะไรแบบนี้ไหว้พระแล้วก็แผ่เมตตาแล้วก็นอน
มีสักกี่บทคะท่าน
สองสามบทเองโยมพี่สวดสั้นๆคือคนทำงานมาเหนื่อยๆนะคนสมัยก่อนเนี่ยแล้วเวลาก่อนเขาเข้านอนเขารู้สึกว่าทั้งวันเนี่ยเขาวุ่นและจิตใจเขาว้าวุ่นมาทั้งวันทำงานทำการเหนื่อยล้าการสวดมนต์เนี่ยมันเป็นมันเป็นยาในการที่จะชุบชูจิตใจให้มันแช่มชื่นขึ้น แล้วก็เขาก็จะนอนหลับด้วยความรู้สึกที่เขาสบายใจ
งั้นก็ถ้าเราหลับอย่างนี้ได้ทุกวันไม่ใช่เฉพาะวันปีใหม่มันก็จะทำให้ทุกวันเราเป็นมงคลขึ้น
อาตมารู้สึกว่าอย่างนั้น
ค่ะวันนี้ขอบพระคุณหลวงพี่นะคะ เรามาสรุปกันอีกครั้งค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการสวดมนต์ข้ามปีบทสวดมนต์คือการระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัยการสวดมนต์ช่วยทำให้ใจแช่มชื่นเบิกบานเมื่อใดที่สวดมนต์จนใจสงบความเป็นมงคลก็จะบังเกิดขึ้นดังนั้นเราจะสวดมนต์เวลาใดก็ได้ค่ะ ออมเชื่อว่านะคะวันนี้คุณผู้ชมคงได้ข้อคิดที่คลายสงสัยไปบ้างนะคะและอย่าลืมนะคะถ้าคุณกำลังรู้สึกหนักๆหรือว่ามีทุกข์อยู่ในใจแบ่งเบาความหนักความทุกข์ของคุณมาให้พวกเราได้ที่ ไลน์ แอท สวนโมก underscore Bangkok นะคะหรือว่า Facebook หอจดหมายเหตุพุทธทาสรวมไปถึง คิว อาร์ Code ตรงนี้ค่ะอะไรที่อ้อมช่วยได้อ้อมยินดีค่ะ